อันนี้ของใคร ของPaloใช่ไหม ของPaloใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยว นั่ง นั่ง นั่งลง นั่งลงก่อน นั่ง ครับก่อน ครับก่อน ครับดีๆ สองข้าง สองข้าง สองข้างดีๆ ลูก ดีๆ ช้าๆ ช้าๆ จะเอาใช่ไหม เดี๋ยวมาม่าให้ รอ รอก่อนนะ รอ อ่ะ ไหน หันหน้ามา หันหน้ามา จะเอาอีกใช่ไหม งั้นครับก่อน ขอบคุณครับมาม่าก่อน ขอบคุณครับมาม่าก่อน ขอบคุณครับดีๆ ขอบคุณครับมาม่าก่อน เร็วๆ ไม่เอา เร็วๆ ขอบคุณครับมาม่าก่อน ขอบคุณครับดีๆ ช้าๆ ช้าๆ เอา ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ นั่งลง ช้าๆ ลูก ช้าๆ ช้าๆ เดี๋ยวมาม่าให้ รอ นั่งลง อยู่ตรงนั้นแหละ นั่ง รอก่อน รอก่อน นั่งลง นั่ง เคี้ยวป่ะนะ ขอบคุณมาม่ายัง ขอบคุณมาม่ายัง ขอบคุณก่อน ขอบคุณก่อน ขอบคุณครับ สองข้าง สองข้างดีๆ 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 เอาดีๆ เอาดีๆ ขอบคุณครับก่อน เอาดีๆ ลูก ดีๆ ไม่เอา ดีๆ เร็วๆ เร็วๆ ไม่ใช่ ขอบคุณครับก่อน ไม่มีอะไรเนี่ย อ่ะ ครับก่อน สองข้างลูก สองข้าง ไม่มี ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อน สองข้าง สองข้างลูก สองข้าง ดีๆ ครับ อ่ะ ให้อีกชิ้นหนึ่ง ใครจะกิน ใครจะกิน อันนี้ของใคร ของPaloใช่ไหม ดูหน้าตาเด็กน้อยอยากกินก่อนดิ มาม่าให้